ในยุคนี้นะคะ
ไม่ว่าคุณจะขายสินค้าแบบไหนก็ตาม
มีคู่แข่งเหมือนกันหมดค่ะ แต่แค่คุณรู้หนึ่งความลับนี้ คุณจะนำคู่แข่ง 19 ค่ะ คุณฟังให้ดีนะ ลูกค้าไม่ได้ซื้อสินค้าจากคุณสมบัติ A B C D หรือว่าส่วนผสมวิตามิน A วิตามิน C ไม่ใช่ค่ะ แต่เขาซื้อความรู้สึกหรือประสบการณ์ที่เขาได้รับหลังจากที่เขาใช้สินค้าของเรา โดยมนุษย์นะคะจะมีความต้องการพื้นฐานหลัก 4 อย่างด้วยกัน สินค้าที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งเลยก็คือ เป็นพวกอาหารเครื่องดื่มหรือว่าเครื่องนุ่งห่มนะคะ สินค้าขายดีอันดับ 2 นั่นก็คือสินค้าที่ตอบโจทย์ความรักความสัมพันธ์ อันดับ 3 สินค้าที่ตอบโจทย์ความสนุกสนานการผ่อนคลาย สินค้าขายดีอันดับ 4 คือสินค้าที่ยกระดับสถานภาพของเราหรือว่าเรื่องภาพลักษณ์นะคะ อย่างเช่นนาฬิกา luxury หรือว่าเสื้อผ้าที่ดูดีนะคะ แล้วพิมพ์บอกเลยนะคะ ถ้าคุณสามารถเชื่อมโยงสินค้าของคุณกับความต้องการหลักสี่พื้นฐานของมนุษย์ได้ คุณจะสามารถพลิกยอดขายเป็นอีกระดับหนึ่งอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ แล้วตอนนี้คุณสามารถทำได้โดยใช้ AI ค่ะ พิมพ์ขอยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพง่าย ๆนะคะ
อย่างแรกนะคะ ให้คุณเข้าไปที่ ChatGPT ค่ะ แล้วพิมพ์คำสั่งลงไปนะคะ ในที่นี้พิมพ์จะยกตัวอย่างเป็นแก้วน้ำเก็บอุณหภูมิแบบพกพานะคะ ซึ่งคุณสามารถเปลี่ยนตรงนี้เป็นชื่อสินค้าของคุณได้เลยค่ะ แล้วก็พิมพ์คำสั่งต่อลงไปว่า ปรับให้อยู่ในหมวดหมู่สินค้าที่ตอบความรักความสัมพันธ์หรือ connection นั่นเองค่ะ พิมพ์ต่อไปว่าลองเสนอไอเดีย แล้วก็คลิกลงไปค่ะ และนี่คือผลลัพธ์ที่ AI เขาช่วยคิดมาให้เรานะคะ เปลี่ยนมุมมองสินค้าจากของใช้ธรรมดาเป็นของที่สร้างความผูกพัน แล้วเขาจะเสนอไอเดียมา อันที่ 1 แก้วน้ำแบบคู่รัก อันที่2นะคะ แก้วน้ำส่งความคิดถึง อันนี้พิมพ์ชอบมาก เป็นแก้วน้ำที่อาจจะมี QR code แปะสติกเกอร์ไว้ เปิดเป็นคลิปเสียงจากแฟนจากคนรักของเราครอบครัวเราที่อยู่ในระยะไกลไม่ได้เจอกันบ่อยนะคะ กลายเป็นแก้วน้ำส่งความคิดถึงแม้จะห่างไกลก็ส่งความอบอุ่นได้ในทุกเวลานะคะแล้วนี่ก็เป็นแก้วน้ำแทนใจ แล้วอันนี้ที่แบบเด็ดมากๆคือแก้วน้ำแบบที่บอกรักแบบไม่ต้องพูดนะคะ อาจจะเป็นใช้เทคนิคพิมพ์ไลน์จะปรากฏเมื่อใส่น้ำร้อน โอ้โห อันนี้เด็ดมาก เฮ้ยโคตรเจ๋งเลย โอเค นี่แหละค่ะ คือตัวอย่างที่คุณสามารถนำสินค้าของคุณมาเชื่อมกับความรู้สึกที่ตอบสนองความต้องการพื้นฐานหลักของมนุษย์ค่ะ แค่นี้คุณจะนำคู่แข่งของคุณไป 19 ค่ะ